สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันในช่วงวันว๊างว่างกับแอด No Why No Life กันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนชื่นชอบเรื่องราวของนางเงือกกันไหมคะ มีเรื่องราวอยู่หนึ่งเรื่องก็คือ เวลาที่เราอ่านนิยายหรือดูตามสื่อต่างๆ เรามักจะได้ยินว่าเวลานางเงือกร้องไห้ น้ำตาของนางเงือกจะไหลออกมาเป็นไข่มุกบริสุทธิ์ที่แสนจะล้ำค่าที่ทุกคนอยากได้มาครอบครอง ซึ่งซีรีส์ที่แอดกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็มีส่วนของนางเงือกและไข่มุกเหมือนกันค่ะแต่มันไม่จบแค่นั้นนะสิคะ ไปพบกับความวุ่นวายของราชวงศ์และความสัมพันธ์แบบต้องห้าม กับเรื่องไข่มุกเคียงบัลลังก์กันเลยค่ะทุกคน ไข่มุกเคียงบัลลังก์นะคะ เป็นเรื่องที่ใครที่ชื่นชอบซีรีส์แนวดราม่ามากๆเนี่ย ต้องดูเรื่องนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะเนื้อหาที่แสนจะเข้มข้นมากๆ นักแสดงเนี่ยก็ยังเล่นทำถึงจนคนดูแทบขิตเป็นระนาวเลยค่ะ โดยได้นักแสดงระดับตัวพ่อตัวมัมของวงการ ระหว่างหยางมี่และ chenweiting ค่ะ โดยเส้นเรื่องจะพูดถึงเรื่องราวของแคว้นจิ่วโจว แคว้นแห่งนี้คือมีสิ่งล้ำค่าที่ผู้คนต้องการอยู่ก็คือน้ำตานางเงือกหรือก็คือไข่มุกนั่นเอง เป็นของที่มีค่ามหาศาลที่สุด แน่นอนว่าไข่มุกเนี่ยก็ต้องอยู่ในทะเล เพราะฉะนั้นชาวประมงเนี่ยก็ต้องออกตามหาสิ่งล้ำค่านี้มาครอบครองค่ะ นางเอกของเรานะคะ ฟางไหซื่อ น้องเป็นชาวประมงตัวน้อยๆคนหนึ่งค่ะ ที่ได้ไข่มุกมาไว้ในครอบครอง แต่เพราะเหตุการณ์นี้มันเลยทำให้เกิดการสังหารหมู่เกิดขึ้นค่ะ และนางเอกเนี่ยก็ต้องสูญเสียครอบครัวไปตั้งแต่ยังเด็กเลยค่ะ แต่นางเอกของเราได้ถูกช่วยเหลือเอาไว้ และได้เป็นศิษย์ของคนที่ช่วยเหลือนางเอาไว้ค่ะ จากเด็กสาวชาวประมง ไหซื่อเนี่ยได้เปลี่ยนบริบทตัวเองเป็นคุณชายน้อยเพื่อความสงบสุขของชีวิตนาง ไหซื่อนะคะ เติบโตขึ้นมาเป็นคนใจดี จิตใจเมตตาเฉลียวฉลาด เก่งไม่ยอมให้ใครมารังแก ไม่รังแกใครก่อนและยึดมั่นในความรู้สึกของตัวเอง แต่ตอนที่ไหซื่อสู้เนี่ยมันเท่มากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนคนที่ช่วยเหลือนางเอกไว้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นค่ะ เขาก็คือฟางจู พระเอกของเรานั่นเองค่ะ ฟางจูเนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลา มีฝีมือที่เก่งกาจ เมื่อก่อนเคยละมุนนะคะ แต่เนื่องจากเหตุการณ์ในอดีตทำให้เขาเนี่ยมีกำแพงน้ำแข็งขึ้นมา แล้วก็เป็นคนที่บ่าไหล่ทรุดนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบกรับอะไรไว้เยอะมากมายในชีวิตนี้นะคะ ชีวิตนี้ของเขาเนี่ยไม่ต้องการสิ่งจรรโลงใจอย่างภรรยาและบุตร เป็นหัวหน้าหน่วยองครักษ์ลับของแคว้น มีสัญญาเลือดกับองค์จักรพรรดิแบบว่าเป็นสัญญาหุ่นรับเคราะห์แทนนะคะ อีกทั้งเขายังไม่สามารถตอบรับความรู้สึกของนางเอกได้ ต้องยับยั้งเอาไว้ค่ะ เขารับรู้มาตลอดว่าไหซื่อเนี่ยคิดเกินคำว่าศิษย์และอาจารย์มาตลอด แต่เขาก็ไม่สามารถรับความรู้สึกนั้นไว้ได้แม้อยากก็ตามนะคะ นอกจากมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องห้ามแล้วเนี่ย ยังมีผลพวงของภายหน้า คือภาระหน้าที่ของเขาเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ก็ถ้าหากวันใดที่เขาไม่อยู่แล้วเนี่ย คนที่ต้องมาสานต่อหน้าที่นี้เนี่ย ก็คือลูกๆและภรรยาของเขา พระเอกก็เลยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมซะเลยค่ะ ให้มันจบแค่ยุคเรา นอกจากความรักของนางเอกนะคะ ที่แอดคิดว่ามันยิ่งใหญ่มากๆเลย ไม่ว่าจะโดนปฏิเสธขนาดไหน ไหซื่อเนี่ยก็ยังจะรักอยู่แบบนั้น แบบไม่ต้องครอบครองก็ได้นะคะ เพราะพระเอกเนี่ยก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตน้องไว้ ให้เติบโตมาถึงจนทุกวันนี้ นอกจากคู่หลักเนี่ยเรายังมีคู่รองที่บันเทิงไม่แพ้กันเลยค่ะ กับเรื่องราวฮ่องเต้จูจงซุยกับองค์หญิงถีหลันนะคะ เป็นคู่ที่แอดลุ้นและเอาใจช่วยองค์หญิงสุดๆ เสียสละมาแต่งงานไม่พอนะคะ มาพบเจอสามีที่มีปมเกี่ยวกับการเสียฮองเฮาที่รักไปในอดีต ทำให้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เวลาขึ้นนะคะ ก็เป็นคนที่แรงมากๆเลย เวลาลงก็คลั่งรักละมุนมากๆเหมือนกัน คู่นี้เนี่ยลุ้นพอๆกับคู่เอกเลยละค่ะ เรื่องนี้ฉากคอสตูม ซี จี อลังการมากๆเลยค่ะ สมกับเป็นซีรีส์ที่มีทุนสร้างมหาศาล นางเงือกก็คือสวยมากๆเลยนางเงือกในตอนแรกนะคะ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ตัวละครทุกตัวในเรื่องเนี่ยมีปมในอดีตที่เจ็บปวดกันหมดเลยค่ะ เคมีของคู่หลักและคู่รองก็คือดีค่ะ อีกอย่างก็คือใครที่ชื่นชอบซีรีส์ที่มีปมปริศนาเยอะๆมากๆตั้งแต่ต้นเนี่ย เชิญป้ายนี้ได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังกับปริศนาแน่ๆ มีทั้งปริศนาเรื่องไข่มุก เรื่องพระเอกว่าเป็นคนสังหารฮองเฮาจริงไหม ในอดีตนะคะ ความสัมพันธ์ของพระเอกกับฮ่องเต้นะคะ อ๋อแล้วเรื่องนี้เนี่ยก็มีน้องหวงจิ้นเจียเล่นด้วยนะคะทุกคน ไปค้นหาปริศนาเหล่านี้ด้วยกันเถอะค่ะทุกคน ในเรื่องไข่มุกเคียงบัลลังก์สามารถรับชมได้ที่ วี ที วี เลยนะคะทุกคน ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแอดด้วยนะคะ หากวันนี้มีการผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ No One No Life ขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้ามีความสุขเยอะๆนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน